สวัสดีครับ Magnetu ครับ อยู่กับเกม Black Desert Online PC ปี 2020 กับหัวข้อ เคล็ดไม่ลับการใช้สกิล Witch Awakening EP 2 6 เทคนิคการกดสกิล Witch สายปลุกพลัง มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เทคนิคที่ 1 คือการใช้สกิลโซ่สายฟ้าและพายุสายฟ้าครับ โดยโซ่สายฟ้าเราจะเอาไว้ใช้เพื่อหานินจาหรือคุโนะที่หายตัวอยู่รอบๆ เมื่อใช้สกิลไปโดนจะปรากฏตัวแล้วก็ติด CC ช็อตใช้คู่กับสกิลพายุสายฟ้าเพื่อทำ CC ช็อตจากระยะไกลเพิ่มได้ครับ ซึ่งเมื่อเราใช้สกิลโซ่สายฟ้าจะมี buff พายุสายฟ้า 7 วินาทีทำให้เราสามารถใช้สกิลพายุสายฟ้าโดยการใช้ Quick Slot ได้ครับ เทคนิคที่ 2 ก็คือการใช้สกิลลูกไฟและระเบิดลูกไฟครับ ถ้าลูกไฟลงคลิกซ้ายสามารถไล่เวทค้างไว้ได้โดยใช้หลอดขาวครับ เมื่อโจมตีคลิกซ้ายจะยิง 1 ครั้ง ถ้าคลิกขวาค้างไว้จะยิง 2 ครั้งครับ ก็คือสกิลลูกไฟแล้วก็ตามด้วยสกิลระเบิดลูกไฟนั่นเอง เมื่อเราร่ายลูกไฟจะเกิด buff ระเบิดลูกไฟ 7 วินาทีครับ ซึ่งสามารถทำให้เราใช้งานสกิลระเบิดลูกไฟจาก Quick Slot ได้ครับ เทคนิคที่ 3 คือการใช้สกิลทักษะรวม สายฟ้าแห่งนักปราชญ์ร่วมกับสกิลคลื่นสายฟ้าครับ เป็นสกิลระยะไกลมี 2 CC สามารถโจมตีแยกทิศทางเพื่อทำ CC ได้ครับ เช่นกด Shift X เพื่อทำ stun ใส่คนอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วหันไปคลิกขวาเพื่อทำ CC ล้มกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นต้นครับ ต่อไปเทคนิคที่ 4 คือการใช้สกิลอุกกาบาตถล่มครับ เป็นสกิล Super Armor ตอนร่ายเวทจะเป็นป้องกันด้านหน้าครับ มี 2 CC ในสกิลเดียวโจมตี 2 ครั้ง ครั้งแรกจะทำ CC ช็อตและครั้งที่ 2 จะทำ CC สลบครับ สามารถใช้ทำ CC แยกทิศทางได้ครับ เทคนิคที่ 5 คือการใช้สกิลหมอกไอเย็น หรือว่าลงคิวบวกกับสกิลพสุธาสั่นไหว Shift F ของคลาสแรกครับ สกิลเป็น super armor ทั้งคู่ หมอกไอเย็นจะโจมตีระยะใกล้สกิลรอบตัวทำ CC แข็ง ส่วนพสุธาสั่นไหวจะทำ CC ช็อตกับคน กับ monster จะทำล้มลงแล้วก็ดึงมอนเข้ามาครับ ให้ใส่ add-on บวก AP ตี monster 20 ที่หมอกไอเย็น และใส่ add-on บวกอัตรา critical 20% ที่สกิลพสุธาสั่นไหวครับ อีกหนึ่งสกิลคือสกิลพายุอัศนีบาตของคลาส Awake ครับ ก็คือลง F ให้ใส่ add-on บวก AP ตี monster 20 ที่สกิลนี้ด้วยครับ ในส่วนของเทคนิคที่ 6 ก็คือการ combo สกิลข้างต้นที่บอกไปทั้งหมดนะครับ ผลลัพธ์ก็คือเมื่อเรา combo สกิลหมอกไอเย็นต่อด้วย Shift F พสุธาสั่นไหว ดึงมอนเข้ามา เปลี่ยนคลาสด้วย WF ต่อด้วย Shift F ลง F แล้วก็วนสกิลอื่นๆต่อไปได้เลยครับ เราจะมี buff บวก AP ตี monster 20 ต่อเนื่องจนจบ combo ทำให้เราสามารถเคลียร์ monster ได้เร็วขึ้นครับ ส่วนในการ PVP นะครับ อาจจะตัดท่าหมอกไอเย็นหรือพสุธาสั่นไหวออกก็ได้ครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เลย เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่ 6 คือการใช้สกิลความทรงจำของนักปราชญ์ครับ เมื่อกดใช้เราจะสามารถได้เวทเร็วขึ้น มันจะช่วย cancel animation ให้เรา 15 วินาทีครับ ซึ่งสกิลที่ควรใช้เนี่ยมีสกิลอุกกาบาตถล่ม พายุเหมัน สกิลพายุเหมันเนี่ยจะโจมตี 2 ครั้งนะครับ สังเกตดีๆ การคลิกซ้ายเพิ่มจะช่วยร่ายเวทพายุเพิ่มครับ และก็สกิลสายฟ้าแห่งนักปราชญ์กับคลื่นสายฟ้าครับ จะช่วยทำ damage ได้สูงและเร็วมากครับ จบแล้วนะครับสำหรับ 6 เทคนิคการกดสกิลของ Witch Awakening ครั้งหน้าจะเป็นเทคนิคของสกิลอะไรรอติดตามครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ ก่อนไปฝากกดติดตาม Magnetu ด้วยนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ สวัสดีครับ